ได้เวลาตำเครื่องแกงแล้วค่ะ ก็มีพริกแห้งกระเทียมนะคะ ใส่ผงนัวลงไปนะคะเผ็ดนั้นแล้วแต่ใครชอบนะคะชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก
ความ
ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะโขลกต่อให้ละเอียดเลยค่ะ ใส่กะปิลงไปแล้วก็ตำต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยไปเลยค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาดูสามชั้นกันเลยค่ะ เราก็มาหั่นสามชั้นทิ้งไว้นะคะ หั่นชิ้นพอคำนะคะเพื่อน
ร้อยนะคะ
ตั้งกระทะไว้เลยค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ เราจะใช้สามชั้นเนี่ยแหละค่ะ ลงไป
ผัดพริกแกงลงไปเลยเอาเอาพริกแกงลงไปผัดเลยนะสูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำมันเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นสามชั้นนะเพื่อนๆเราก็เลยไม่ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ไม่งั้นมันจะเยอะไป นะคะผัดพริกแกงให้หอมนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปค่ะ คือน้ำก่อนเรายังไม่ได้ใส่ผักนะเพื่อนนี่ค่ะเดือดแล้วให้ น้ำผักมันออกก่อนนะแล้วก็ ฟู่เห็นไหมว่าน้ำน้ำผักมันจะออกมาอีกนะคะ กะเอานะคะไม่มีปริมาณที่ชัดเจนนะคะอ่อมมันต่อยนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสนะคะ
แล้วก็มะแขวน
เพื่อนสมุนไพรทางเหนือนะคะ ผงนัวเข้าไปประมาณช้อนครึ่งช้อนช้อนชานะคะกับกระเทียม ใส่เลยค่ะ แกงผักขี้หูดใส่สามชั้น แกงผักขี้หูดใส่สามชั้นค่ะ